แค่ดูสิ
Happy birthday
โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาอีก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เป่าแทนอ้ายวะ เป่าแทนอ้ายแล้ว
เปิดไฟ
เปิดไฟ ว้าว สว่างแล้ว
จุดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ให้เขาเป่า
ก็ได้ ก็ยัง
จะถ่าย Happy birthday to you.
อาชีเป่าไหมอาชี
เอาให้แม่เตย
เป่า เมื่อกี้ก็เป่า โอ้
ใครจะเป่าอีกบ้าง มา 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 เป่า
เอามา คุณแทน ยายผูกแขนให้หนู
มีใครจะเป่าอีกไหม
แข็งแรง
แล้วเป่าอีก เป่าอีก เป่าอีก
เจ้าคนนายคน
อาชีเป่ายัง อาชีอะ
ชีเป่าแล้ว
เอาตังค์ไว้ทำไมอ่ะ
ยาย
พอแล้ว พอแล้ว
ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย อย่าเพิ่ง อย่าตบมือหน่อย
มี
ตบมือหน่อย
เฮ้ย นั่นไง อิโนสุเกะ
โอ้ยเนาะ เอา
ไม่
เฮ้ย ไปกินเค้กแล้ว
ไม่ได้ลูก มันกินไม่ได้
อย่าดึง อย่าดึง มันสิดึงเอาไปเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปตัดเค้กให้ก่อนนะ
ป้ายโลโก้ใช่ไหม
ชีไปไหน
ป้ายโลโก้ไม่ยังมา
ไปไหน นั่งรอ นั่งรอเร็ว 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 นั่งรอกินเค้ก
ไปนั่งรอ
นั่งรอแล้วครับ
พ่อชัยตัดเค้กให้นะ ไป
ไม่แน่นหรอกลูก
ไม่แน่น เดี๋ยวก็จะ
มันแน่นเหรอที
ให้สุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ เป็นคนดีของแม่เตยนะลูก
ครับ พ่อชัยด้วย
พ่อชัยด้วย
ตากับยายขอกับทุกๆ คน
นั่งลง นั่งลง
เออ เพิ่นจุดๆ นี่ก็ได้ดอก
คุณน่ะ เป็นพัน
เออ คนน่ะ
ไว้เติมเกมมาสั่น
ไปเติมเกม เอาให้ไอ้วะเอาเงินให้ไอ้วะ
ไว้เติมเกม
แน่นอนเหรอ
ขออีกด้วยแทน
นี่มานี่ยายจะ
เอาไว้เติมเกมด้วย
เอาไว้เอาไว้ให้พ่อ
เขากินอิ่มไม่ไหว
มันสั่งพากันยิ้มเด็ด
เอาไม่เยี่ยมยังไง
เอาไหน
มัน
เฮ้ย
หลายอย่าง
แล้วพ่อ
เอาตายจะมาเอาหลาน
แล้วพ่อตัดให้
เอาขอบคุณมากค่ะ200
เดี๋ยว
เอาเงินให้ไอ้เติมเกม
อันนี้กินไม่ได้
กินไป
อันนี้คือป้ายโลโก้
การกินไปก็ติดคอตายเลย
พ่อครับ
โอ้ยจุกจุก
หวานมาก